น้ำซุปหม่าล่า คนนิดเดียวไม่ต้องคนเยอะ เข้มข้นมากอร่อยมากกินแล้วรู้สึกมัน smooth โอ้ตัวใหญ่จริงๆนะ ลุงไปกินที่ไต้หวันมาแล้ว มีครบเลย สวัสดีครับวันนี้มาเจอลุงอ้วนอีกแล้วหลังจากที่ลุงอ้วนกินบุฟเฟ่มาหลากหลายร้านในช่วงของลุงอ้วนตะลุยบุฟเฟ่ซึ่งลุงจะหาร้านบุฟเฟ่ที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดมาฝากแฟนๆเพจวันนี้ลุงจะพามาตะลุยบุฟเฟ่สไตล์ชาบูฟู่ฟู่ชาบูเนี่ยเป็นบุฟเฟ่สไตล์ไต้หวันร้านแรกๆที่มาเปิดในเมืองไทยทำให้ลุงนึกไปถึงตอนที่ลุงไปที่ไต้หวันไปกินมาแล้วมันมีความอลังการหลากหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปหม่าล่าซึ่งหาทานอร่อยอร่อยยากมากแต่แล้วลุงก็มาเจอที่นี่ชาบูบุฟเฟ่สไตล์ไต้หวันที่ร้านฟู่ฟู่ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ลุงด้วยครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าร้านกันเลย
สวัสดีค่ะ ทางร้านเราจะมี 3 เซตนะคะ ลูกค้าเซต688 บาทค่ะก็จะมีเนื้อมีหมูค่ะ
6 นี่หลากหลายแล้วก็เมนูที่สองก็คือ988
988 บาทค่ะ เพิ่มเป็นเนื้อออสเตรเลียค่ะ
เพิ่ม
เนื้อแกะอาหารทะเลค่ะปูม้าปลากระพงค่ะ
โอเค โอเคแล้วก็อันนี้ คือ
1,288 บาท จะเป็นเพิ่มในส่วนของเนื้อวากิวค่ะ หอยเชลล์โฮตาเตะ หอยนางรมค่ะ
ลุงจะขอเป็นเซตนี้แล้วกันน้ำซุปที่สั่งได้หม้อละ
หม้อละ2น้ำซุปค่ะ
2น้ำซุปแนะนำหน่อย
แนะนำก็จะเป็นซุปหม่าล่านะคะ ซุปชาบูไต้หวันนะคะ ในส่วนของช่วงนี้ก็จะมีเป็นซุปหอยเป๋าฮื้อค่ะลูกค้าจะเป็นซุปใหม่นะคะ
โอ้ ลุงอยากได้ซุปหม่าล่าคู่กับยาจีนเป๋าฮื้อเอาต้มยำคู่กันเอามาสองหม้ออย่างที่เนี่ยนะชาบูไต้หวันนะทีเด็ดเขาอะไรรู้ไหมคือเป็นพวกลูกชิ้นหอยหวานลูกชิ้นปลาหมึกปูไต้หวันมันหลากหลายมากเลยกับการที่จะกินลูกชิ้นของที่นี่เดี๋ยวเราไปตักกันเอง น้ำจิ้มเยอะมากเลยแนะนำหน่อยตักไม่ถูก
ของเราอะค่ะจะมี4สูตรนะคะ ก็คือจะมีสูตรข้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ทานไข่อะค่ะ
จุ่มไข่ดิบใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นน้ำจิ้มนะคะฟู่ๆนะคะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะของทางแบรนด์นะคะ จะถือว่าเป็นสูตรเด็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ
อืม แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้จะมีความข้นเพื่อให้มันติดเนื้อสัมผัสของเนื้อสัตว์อะค่ะ
อันนี้คือน้ำจิ้มหลัก
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือท็อปปิ้ง ที่เราอยากจะได้รสอะไรใส่เข้าไปใช่ไหมอันนี้คือมันจะออกหวานไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ
หวานหวานเปรี้ยวๆโอเคลุงจะลองเป็นหนึ่งอย่างก่อนอันนี้คือ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ
ได้ครับ
จะเป็นน้ำจิ้มหม่าล่า ตัวนี้เราก็เพิ่งทำขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
ได้โอเคนี่ของโปรดเลยมีกระเทียมเจียวด้วยส่วนมากถ้าไปร้านไหนอะไรจะขอกระเทียมเจียวเขาตลอด อันนี้ไม่ต้องขอเลยได้เลย แล้วก็กระเทียมสด อันนี้สูตรลุงนะ อันนี้คือ
อันนี้ค่ะ ตอนที่เราทำน้ำจิ้มสูตรข้นนะคะ เราจะแยกไข่ขาวกับไข่แดง เราจะไม่ใช้ไข่ขาวค่ะ
ของไต้หวันจะไม่มีไม่เอาไข่ขาว
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมเต็มมือแล้วเดี๋ยวคุณขอมาไล่หนึ่งแล้วก็สูตรของคุณออกมา
ได้ค่ะ
อ่ะ บอกเลยว่ามันหลากหลายและการตายคือเรื่องลูกชิ้น ซึ่งมันมีทั้งลูกชิ้นกระเพาะหมูผมยังไม่เคยกินเหมือนกันคำว่าลูกชิ้นกระเพาะหมูลูกชิ้นเห็ดหอมอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลาหมึกเต้าหู้ปลาไส้ชีสนะฮะอันนี้ของเต้าหู้ซีฟู้ด อันนี้ก็เป็นม้วนปลาไส้ไข่เค็มบอกแล้วมันหลากหลายจริงๆอ่ะ คือดูแล้วแบบแค่ลูกชิ้นอย่างเดียวก็ไม่ไหวแล้ว เยอะแยะเลย คุ้ม นี่เป็นไข่ดิบ อันนี้กินเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นลงจะเอาพรีเมียมออสเตรเลียเข้าไปจุ่มน้ำนี่นะฮะ นี่ก็ <coughs> เป็นเนื้อพรีเมียมออสเตรเลียบอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำได้รสได้กลิ่นของซุปหม่าล่าซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยมันนัวๆพอมาใส่ไข่ดิบเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นหวานหอมมากกับเนื้อแล้วก็ความหวานของไข่แดงดิบถือว่าสุดยอดเลยอันนี้ฮะถือว่า ได้เลย ไม่น่าพลาด ลองดูครับตอนนี้เรามาลองน้ำจิ้มตามสูตรของร้านเขาฮะเขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งซึ่งมันก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้แหละแต่ใส่ความเข้มข้นลงไปส่วนอันเนี้ยแกเป็นน้ำจิ้มสูตรฟู่ฟู่ซึ่งเขาบอกว่าเข้มข้นมากอร่อยมากเป็นยังไงเดี๋ยวลุงจะมาลองกินดูเนี่ยใส่ไข่คนไว้ก่อนที่ลุงจะลองด้วยเนื้อใบพายของออสเตรเลียนะฮะเวลาเราจุ่มเนื้อเนี่ยนะเราบอกตรงเลยอย่าไปแช่นานความหวานของเนื้อมันจะหายไปหมด เพราะว่าเขาทำมาเป็นสไลด์แบบชาบูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอจุ่มลงไปจึ๊บเนี่ย มันจะสุกอยู่แล้ว สุดยอดเลยแจ๋วแจ๋วตอนนี้ก็มาเนี่ยเนื้อแกะนี่ลุงชอบมากอย่างเหมือนเดิมเราจุ่มในน้ำซุปชาบูเห็นไหมฮะลงไปซุปเดียวอย่านานถ้าเป็นเนื้อแกะลุงอยากจะใช้สูตรอันนี้เป็นสูตรที่ตะกี้ลุงใส่เองคล้ายๆเป็นน้ำซอสญี่ปุ่นใส่กระเทียมใส่หอมอะไรลงไปนั่นนะ อร่อยมาก มันนี่คือมันกุ้ง ปกติตอนนั้นบางคนกินมากินเทใส่ลงไปเลยมันก็ละลายหายไปหมดนะฮะแล้วเราใช้วิธีนี้ใส่ครึ่งเดียวพอแล้วเราก็เข้าไปจัดการกันในน้ำคนนิดเดียวไม่ต้องคนเยอะ แล้วก็เติมด้วยน้ำร้อนอัดเข้าไปเอาน้ำเข้าไปช่วยอาบแล้วความหวานของมันกุ้งมันจะอยู่ในนี้ไม่ไปไหนเลยแล้วความหอมมันก็จะอยู่ในนี้ ซึ่งบอกเลยว่ากินแล้วฟิน หอมมากโอเคตอนนี้ลุงอยากจะกินน้ำซุปรสใหม่เขาเรียกว่าน้ำซุปเป๋าฮื้อ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากสำหรับน้ำซุปเป๋าฮื้ออันนี้ มันหอมหอมเหมือนแบบหอมนัวกลิ่นดีแล้วก็ กินแล้วรู้สึกมัน smooth เหมือนนั่งกินอาหารดีๆในภัตตาคารได้เลยน้ำซุปตัวนี้นะเพราะมันอร่อยจริงๆอันนี้ก็เป็นเส้นไต้หวันเส้นไต้หวันมันจะดูแบบแบนๆเหลี่ยมๆอ่ะก็ไม่ต้องจุ่มนานถ้าจุ่มนานเดี๋ยวมันจะเละไม่อร่อย กินกับน้ำมันกุ้งตะกี้เนี่ยนะฮะถือว่าโอเค เส้นเหนียวหนึบอร่อยเลยแล้วกินกับน้ำมันกุ้ง เมื่อกี้จุ่มลงไปแจ๋ว ส่วนอันนี้ก็เป็นซีฟู้ดไม้ไผ่นะ ว่าเราจะทานเนี่ยเราใช้ลักษณะนี้บางคนถามว่าเอ๊ะเขาเอามาอะไรไงมันคล้ายๆเป็นหมูเด้งนะใส่ทั้งลูกเลยก็ได้ลงไปเดี๋ยวรอให้สุก เรามาดูนี่กันบ้างซีฟู้ด ดูแลวท่าทางยังเด้งๆอยู่เลยนะฮะ ใส่ลงไปเลย กลายเป็นลุงติดใจเจ้าซุป หม่าล่าตัวนี้แหละเพราะว่าไปทานที่อื่นนะกินแล้วแสบลิ้นแสบคอมากๆเลยแต่มาเจอ หม่าล่าที่นี่เลยบอกเลยว่าชอบครับโอเคเราอยากทานหอยสุกแล้วนั่นแต่ว่าเรามาดูอันนี้เหมือนไต้หวันเลยแต่ไต้หวันเนี่ยก็จะยาวขนาดนี้นะเวลากินเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาบอกว่าจุ่มปุ๊บเอาขึ้นเลยมันจะมีความรู้สึกกรอบหอมอันนี้เป็นบอกเลยว่าลุงไปกินที่ไต้หวันมาแล้วจุ่มไปเลย ปุ๊บ แล้วขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ ทานได้เลย อร่อยมาก ที่นี่เป็นชาบูหมูก็มีนะอันนี้เป็นหมูนะ อันนี้ลุงขอจิ้มเป็นน้ำจิ้ม กวางตุ้ง หอมมาก ตอนนี้ลุงก็มาลองหม้อนี้บ้างหม้อนี้ก็คือน้ำซุปต้มยำกับน้ำซุปสูตรยาจีนสูตรยาจีนนี่น่าจะเป็นคล้ายๆต้นตำรับของเขาอ่ะนี่ลุงก็เลยขอละเลงใส่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็เพิ่มผักไปเข้าไปในซุปยาจีนนะฮะ ไม่ต้องไปหั่นเพราะเดี๋ยวรู้สึกมันก็จะ เละต้องการความหวานของน้ำผักด้วยนะ ขอชิมซุปต้มยำสักนิดเลย เฮ้ย ชาบูไต้หวันก็จริงนะแต่น้ำต้มยำเหมือนกับสตรีทฟู้ดชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าด มีครบเลยนี่คือต้มยำอร่อย นี่เรามาดู ซุปยาจีน อันนี้เราคุยกันก่อนปกติน้ำซุปของร้านชาบูเนี่ยมันหรือร้านสุกี้มันจะซุปเดียวกันหมดอะไรกันหมดแต่ที่นี่บอกเลยว่าเขาพิถีพิถันเรื่องซุปมาก คือซุปเป็นซุปที่ว่าไม่ใช่มีไว้เพื่อแค่ลวก ซุปนี่มันเหมือนกับเป็นครีมเมกหรือเป็นรสชาติกลิ่นของภัตตาคารจีนจริงๆเลยนะซึ่งลุงอยากจะบอกว่าที่นี่เขามีซุปให้เราเลือกถึง6ซุปแต่วันนี้ลุงลอง4ซุปแล้วถือว่าสุดยอดครับ นี่เรามาดูลูกชิ้นกันบอกแล้วว่าที่นี่โดดเด่นลูกชิ้นซึ่งเป็นเหมือนลูกชิ้นลาวาดูก่อนเลยลูกแรกเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะลาวาไหมมาดูนะฮะ อันนี้เป็นชีสข้างในเป็นลูกชิ้น ปลา ใส่ชีสอยู่ด้านในนะฮะ ดี ลุงพูดคำนี้ว่าดี นิ่มนวลแล้วก็อร่อยแล้วข้างในเป็นไส้ชีสถือว่ายอด อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้น ไส้ข้างในคือเป็นเขาบอกว่าเป็นซอสไข่เค็ม แดงๆเลยนี่ซอสไข่เค็มเห็นไหมดีงาม อร่อย สุดยอดเรื่องลูกชิ้นซึ่งมีให้เลือกหลากหลายมาก อันนี้ตั้งชื่อมาสเก๋ไก๋เลยนะ คริสตัลไข่ปลาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะมีอะไร กรุบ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 เลยไข่ปลา เป็นไข่ปลา วันนี้เซตที่ลุงกินเนี่ยนะมันมีอาหารทะเลด้วยซึ่งมีกุ้งแม่น้ำเล็กกุ้งลายเสือกุ้งอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นนี่เลยปลากระพง นะฮะแล้วก็ใส่ไป เลยไม่อั้นเดี๋ยวก็เต็มที่กันไปกับสิ่งนี้ นะ ว้าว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  มันก็มีเป็นอาราคาร์ทอาหารปรุงสุกปาร์ตี้ทะเลเดือดใครสั่งก็ผัดเป็นจานต่อจานกันเลยเนื้อเต๋าใส่ซอสสูตรของทางร้านเขาอ่ะซึ่งดูน่ากินนะอันนี้ก็เป็นเมนูหอยเชลล์สามสหาย ที่พิเศษของที่นี่อันคือ oyster เกาหลีหอยนางรมหอยเชลล์ญี่ปุ่น โอ้ตัวใหญ่จริงๆนะกุ้งที่นี่ ว้าว น่าจะถูกใจแน่นอนเลยถ้าสาวกกุ้ง ไม่รู้ใครชอบกินแบบลุงแบบนี้ไหม เธอชอบดูดตรงหัวกุ้งซึ่งมันจะมีความมันออกมามากสดเด้งอร่อย อย่างเมนูเนี่ยเมนูวัยรุ่นที่นี่ก็มีอินเทรนจากเขาก็คือเจ้าแซลมอนดอง อร่อยครับ หอยเชลล์อบชีสหม่าล่า เป็นไงวะ ก็ลองดูนะทั้งชีสทั้งหม่าล่ามาเลย กินแล้วขนลุกโอ้ยมันอบอวลอยู่ในปาก ทีเด็ดของที่นี่อย่างคือชีสนะแบบไม่อั้นสั่งได้เลยแล้วเสร็จแล้วเด็กครับ นะแล้วอันนี้สไตล์นี้ ว้าวอย่างเยิ้มเลยเนี่ย ฟินจริงๆเนื้อบางๆจุ่มชีสเยิ้มๆโคตรหอมโคตรอร่อยสวรรค์ของคนรักชีส อร่อย เป็นบุฟเฟ่ต์ที่บอกว่ากินมันจุก อ๋อลืมไป มีทีเด็ดอีกขนมหวานให้เราไปทำเอง เดี๋ยวตามลงมาไปทำกัน ที่นี่ของหวานนะเขาให้เราทำกิจกรรมเอาเองลุงจะทำแพนเค้ก นี่เลยสไตล์ลุงความหอมความมันเบาหวานแม่งอยู่ตรงนี้หมดแล้วแต่ทำไงได้นะส่วนไอศกรีมไฮไลท์ที่เนี่ย มันมีทั้งโมเวนพีคและก็ฮักเกนดาส เราตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมีปิงซูอีกนะอันเนี้ยมันเป็น วิธีทำน้ำแข็งที่เร็วที่สุด อันนี้ก็เป็นแพนเค้กฝีมือเราเอง แล้วเราก็มาตบท้ายด้วยปิงซูเย็นๆ กินชานมแก้เลี่ยนถือว่าโอเคนะ อร่อยครับ สรุปก็โดยรวมวันนี้ที่ลุงมาร้านฟู่ฟู่ลุงถือว่ามันเป็นบุฟเฟ่ชาบูที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับลุงนะคืออย่างน้ำจิ้มเนี่ย มันหลากหลายรสชาติถือว่าดีแล้วแม้ทั้ง น้ำซุปเนี่ยเขาเลือกสองอย่างลุงชอบอยู่สองอย่างเลยนะน้ำซุปหม่าล่า ลุงชอบมันกลิ่นเข้ากันดีมันไม่ได้เผ็ดจนแบบโอ้ยแม่งโคตรเผ็ดแสบลิ้นไม่ใช่อันนี้กลิ่นเดียวกับเหมือนของไต้หวันเลย ที่ลุงพูดได้เพราะลุงเคยไปทานที่ไต้หวันกับร้านที่เป็นมิชลินมาแล้วเพราะฉะนั้นรสชาติตรงเนี้ยดีมันนัวหอมมีกลิ่นอายของความเป็นหมาล่าบ้างนิดๆจะไม่ได้แซ่บขนาดนั้นซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับที่ไต้หวันเลย อีกซุปหนึ่งเป็นซุปใหม่ของที่เนี่ยซึ่งเขาอาจจะมีโปรโมชั่นเป็นซุปเป่าฮื้อ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องเพิ่มเงินอีก100 กว่าบาทหรือถ้าเป็นสมาชิกเขาไม่ต้องเพิ่มเงิน ซึ่งลุงถือว่าโอเคนะเพราะซุปเขาหอมหอมเหมือนกับเรากินน้ำซุปดีๆในภัตตาคารดีๆอร่อยอร่อยแบบนั้นอย่างร้านเนี่ย มันมีถึง4สาขาสาขาอารีสาขาพระราม 4อยู่ตรงเนี้ยเลยช่อง3มานิดเดียวและอีกสาขาหนึ่งก็เป็นที่สาขาตึกเอ็มไพร์ตรงสาทรแล้วก็อีกจี ทาวเวอร์พระราม 9ทั้งหมดมี4สาขา ถือว่าวันนี้ ลุงได้กิน สมบูรณ์แบบที่สุดเลยแฟนๆเพจทุกท่านช่วยกด Subscribe ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหน่อยและกดกระดิ่งติดตามด้วยก็ดี นะถ้าชอบลุงแนะนำมาได้เลยทั้งในคอมเมนต์ทั้งอะไรเข้ามาพูดคุย ลุงจะตอบทุกคำถามที่ตอบได้นะฮะคลิปหน้าลุงอ้วนจะไปที่ไหนกินอะไร รู้เอาตอนนั้นครับขอบคุณครับ